สวัสดีครับ มาพบกับช่องเสือร้าย ลาซานนะครับมื้อนี้เฮาสิพากันไปไต่เห็ดนะครับ มาติดตามชมว่ามันสิได้หรือบ่ได้นะครับ ผม ไป มาตามมาสิพาไปเข้าป่ากันเลยครับ
นี่ครับ
ผมโอเคครับ
พ้อดอกหนึ่งแล้วไหน
นั่น
นี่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 เจอแล้วเจอแล้วพี่น้อง
บ่
เอามาเก็บแล้วนี่ครับสองดอกตัวนี้ครับ นี่พี่น้องเจอแล้วสองดอกแรกของเฮาอ่ะเก็บ นี่นี่
โอ้ยหมามันออกหลายคนนี้
นี่ครับเจอแล้วสองดอกแรกของเฮาครับผมขออนุญาตเก็บกันนะครับ เก็บบึ้งเออเก็บเป็นอยู่เว้ยเฮามาเป็นหมู่เขาครับ มาถ่ายเอาคลิปว้าไหนได้แล้วครับสองดอกไปไปต่อเฮาตอนนี้ตีสามนะครับตีสามพากันตื่นมาแต่ดึกว่าสิมาไต่เห็ดมันพ่อคือบ่ครับเบิ่งมาติดตามรับชมกันครับผมโอเคครับผมติดตามไปเรื่อยๆครับโอ้เบิ่งครับขนาดว่ามาตีสามแล้วครับ ยังบ่พอจักรยานคนอีกเขาก็มาไต่คือคือเฮานี่แหละครับผมมาสามคนมากับแม่อีกนะครับผมมาติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆครับผมว่าสิได้บ่ได้คือบ่ละวึงจะได้ไหมนี่ <laughs> ย่างตามดาบกันครับไว้เขาพามาหาเห็ดครับผมไปพาไปหาเรื่อยๆครับยังไม่เห็นเลยต้นนี้เจอแล้วพี่น้องเห็ดหยังบุญนี่เอาเก็บกินได้ไหมนี่ครับครับครับเดี๋ยวไปแม่เป็นพอแล้วครับเดี๋ยวไปทำผลครับอืมเก็บเอออืมพอพอเริ่มมีแล้วครับปลานี่ครับไปไปพอทำผลครับผมตามมาครับ นี่พี่น้องมาพออีกแล้วจุ่มหนึ่งครับเพราะอื่นว่าน่าจะเฮ็ดไข่ครับนี่เออนี่แหละได้แล้วสวยงามครับนี่เว้ยเอาเอาเก็บเอา <laughs> ได้ได้ละโอเคครับผมตามไปตามรับชมเรื่อยๆว่าผลงานมื้อนี้เฮาสิได้หลายปานใดมาสามคนครับ <laughs> มาครับรู้สึกว่าเฮารู้สึกว่าเฮาสิพอแล้วครับนี่อุ้ยตัวดอกใหญ่ครับพี่น้องเก็บเลยไงไหนว้าวดอกใหญ่ครับดอกใหญ่โอเคครับโอเคครับพี่น้องดอกขาวเวิงเวิงเลยพุ่นมามามานี่เขาเอิ้นว่าเห็ดไข่เลยครับนี่ผมโปะเอาอีทเก็บจะให้อีทเก็บนะครับพี่น้อง ไปถ่ายเบิ่งไกลๆครับ เฮ้ยดอกใหญ่ผลงานของเขาของผมเอง ไหนโชว์หน่อย โอเคโอเคเอาใส่ตะกร้าไป ได้หมานหมานครับพี่น้องได้ดอกง่ายสองสามดอกไปครับ ไปเลยชมเรื่อยๆครับ อยู่ บ้านโน่นสายครับอยู่ท่าตูมนะครับ หาเก็บเห็ดมันมาครับ เจออีกแล้วครับ ดอกหนึ่งครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวใส่น้องอีต้องเขาเก็บนะครับมา เก็บ โอ้ดอกตัวนี้ก็งามอยู่ครับ ชูหน่อยโอเคโอเคไปเอาเข้าตะกร้า วันนี้เขามาเก็บเห็ดอยู่ครับ อยู่ แถวบ้านโน่นสายครับท่าตูมสุรินทร์ของเรานี่แหละครับตอนนี้ตีสามกว่าครับ ภาพอาจจะมืดๆนะครับบ่ได้เอาสปอตไลท์อีหยังมามันฉุกละหุกฉุกเฉินเลยมาแบบมืดๆนี่แหละครับ ไปครับ ไปชมต่อพี่น้องพออีกแล้วดอกหนึงโอ้ตั้งโดนนี่นี่นี่ครับเห็นบ่นี่ เห็ดเขาไข่หลังเขียวแม่ขึ้นมา เป็นจังซี่ นี่ เอาเก็บไป สวยงามครับอ่ะใส่ พอได้ป่นหรอครับบ่พอได้แกงน้ำเขาจักเทื่อดอก ไปครับตามมา คุณแม่เพิ่นไปทางพุ่นแล้ว เจอแล้วครับ
โอเคครับ
ดอกหนึง เอ้ย ดอกดีงามนะครับนี่ได้เพิ่มเพิ่มเติมอีกแล้วครับ ได้แล้ว พอเองได้นี่พอเองภูมิใจแห้ง หลังเขียวครับ หลังเขียว ไปไปต่อครับ เบิ่งผลงานนะครับรวมๆนี่ได้ซ้ำนี่เลยพี่น้อง คนเขาหาไปขายข้างทางอ่ะ อย่าไปต่อเขาเลยครับ มันหายากอีหลีต้องมาหาด้วยตัวเองนี่ครับ หายากอีหลีกว่าจะได้แต่ละดอกครับผมมาตามชมเรื่อยๆครับ
เจอแล้ว
นี่เจอแล้วมาเก็บแล้ว เดี๋ยวให้มือมือเก็บเรามาเก็บครับเราเป็นคนหาอย่างเดียว อ่ะเก็บ ดอกงามอยู่ครับพี่ พ่อได้กินพ่อได้แกงครับ โอ้ คืออยู่พี่น้อง ไปไปติดตามรับชมกันเรื่อยๆเลยครับผม กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเสือลายลาซานนำเนี่ยนะครับผมไปวึงไป นี่พี่น้องเจออีกแล้ว ผลงานผมเองครับ เว้ยคือแล้ววึง คือแล้วใช่ไหม อ๋อเก็บเก็บดีๆ เออ ออกกว่าบานสักเกี่ยวอยู่ดอกเว้ย ไป เรื่อยๆมืดแน่นะครับ ตอนนี้ตีสี่แล้วครับตีตีสามสี่สิบครับ ไปครับผมพี่น้องว่าสิได้ไลฟ์ปานไหนนะครับผม โอเค มาพี่น้องพออยู่แล้ว ไหนนี่ เก็บเก็บ พอได้กินครับมื้อนี้ มาสามคนนะครับ ไหนโชว์ดิ โอเคโอเคไป ไปต่อครับได้เพิ่ม ได้สมาชิกมาอีกเราเพิ่มอีกดอกหนึ่งครับผมยังมืดอยู่ครับ
พี่น้อง
โอเคครับตามครับ
เราเฮ็ดหยังบุญนี่ตาบดีบ่ได้กินนี่ดีนี่โอ้ ตาบดีบ่ได้กินนี่ดีครับนี่พี่น้อง มันอยู่อันนี้ใต้ดิน ใบไม้มันปกไว้ ภาพอาจจะมืดๆแน่นะครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งในกระตา โอ้ใครแน่ละครับ พี่น้อง โอ้ได้หลายเติบครับ
แจ้งบ่อืมเปิดแฟลชแน่จังหน่อย เห็ดเขาไข่มั้ยครับมันนี่ไต่เห็ดเขาไข่ครับนี่
เออ
ครับแม่เพิ่น
เอาถึง เอาถึงเอาถึงหัก
<laughs> ครับน้องอีทมาเอาไป เดี๋ยวค่อยไปตัดขาอยู่บ้านโอเคครับไป นะครับพี่น้องเข้ามาพออู้ อันนี้อันนึงอีทเก็บแล้ว นี่ดอกหนึ่งครับ พอแล้ว อันนี้ดอกหนึ่ง
ดอกนึงกันนึง
เก็บเก็บ
นี่ดอกนึงกันนึง
พอแล้วครับพี่น้องขออนุญาตเก็บก่อนเด้อครับ อืมโอเคโอเคมืดแน่นะครับมืดมืดแน่
หลงปลากัน หลงปลากันหลงเด้อ
บ่เอาบ่ได้เอาแฟตบ่ได้เอาหยังมามัน เขาป่ามันหกเนาะ นี่อีกดอกหนึ่งครับ
นี่นี่อันนึง
สักครู่ครับขออนุญาตเก็บก่อนครับ
นี่อันนึง
แค่ดอกแม่ทั้งหมดนั่น
สี่
สี่ดอกครับห้องพอสี่ดอกครับ
หาดูทั้งคนอันนึง
ห้าดอกครับอู้คือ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 มาแล้วพี่น้องตามครับ อืมอีกดอกหนึงพี่น้อง
นี่นี่
แต่แม่งเจาะ
เออ
มาครับ
มาทั้งที่มาทั้งที่
จุดนี้เขาพอหลายเลยพี่น้อง นี่ ขุดมันไปเลย นี่แหละ โอ้ยคืออยู่มันนี่ บ่ได้ตัดขาเลยวึงนี่ วึงไม่ตัดขาเลยนะ อุ่นแม่เพิ่นกับพ่อครับ โอ้โห หลายคืออยู่ เก็บเลยแม่เก็บรถสิได้เร็วๆมันพอหลายอยู่ดอก นี่ครับพี่น้อง
เหยียบเอาติ
อู้ดอกหน่อยครับ คือแล้วคือแล้วพี่น้อง ไหนไหน
ขา
โอ้ขาขาโอเคครับเดี๋ยวเบิ่งน้ำกระตาเบิ่งพุ่น อุ้ย คือคือคือพี่น้องนี่งามก็เป็นน้ำเขาได้นี่เอาเก็บ โอ้ยมองนี่เฮ็ดออกครับออกคักเลย มองละห้าหกดอก โอเคโอเคเป็นกระตาครับ อันนี้ก็ดอกนึงพี่น้อง เก็บเก็บ คือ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  มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว อู้ตัวนี้ดอกใหญ่พี่น้อง มาเบิ้งมาเบิ้งดอกใหญ่ครับ นี่ อุดปูดปีปีเลย แต่มันบานแล้วครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บสักครู่เอาน้องอีกเก็บ นี่ผ้าบึงหน่อยเขาป่าหาเห็ดครับมื้อนี้หยุดงานครับ หยุดงานสิพาหาเห็ดแกงครับผม โอเคครับพ่อเด็กแกงตอนแรกว่าพ่อเด็กปนเอาไปมาเด็กแกงย้อนอยู่ครับพี่น้องไปโอเคครับผมติดตามครับจีหนึ่งครับ
นี่ผมพอ
ดอกหน่อยครับ ดอกน้อยๆนะเวิงเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมนั่น เอาไป นี่ครับได้หลายเตียวแล้วไปโอเคครับ เขาเจอนะครับ พุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พุ่นเห็นบ่พี่น้องพุ่นดอกหนึ่งอู้ดอกจีครับ วึงก็พอเองนะครับเออนะครับใส่ไป โอเคพี่น้องไปไปต่อครับ ใส่ ดอกใหญ่ไหม บ่มีนะดอกงามครับมาเบิ้งอีกเขามาบ่ได้ดอกแล้วผมเก็บเองเลยดอกนี่ ครับติดแล้วหุ่น ห้องเอออะเอออะแล้ว ครับ
นี่ก็ลบขึ้นลบขึ้น ลบขึ้น
อันนี้ครับได้แล้ว โอเคครับปลานี่เฮ็ดออกอยู่ครับมื้อนี้หมานอยู่พี่น้องโอเคครับผม
เต็มเลย
พี่น้องกล่องมั่วๆเนี่ยนะครับถึกน้ำถึกหยังถึกน้ำหมอก ไป โอเคครับผมเสร็จกล่องก่อนกล่องมั่วนี่ครับ นี่ครับผลงานมื้อนี้เฮาเฮามาถึงบ้านแล้วหาเฮ็ดชั่วโมงครึ่งครับ ก็ได้ดอก มีดอกงามๆแน่เติบครับผม นี่ครับผม เบิ้งถือเบิ้งอ่ะ อืมนะถือ นี่ครับได้หลายเติบครับผมโอเคครับครับผมคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวล้างเห็ดก่อนครับล้างเห็ดแกงก่อนครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย